เอาตังค์เขา
หมาไม่รับประทานดูพิธภัยผม
นี่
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 เพียงอะไรเจ๊
เออ
โลกของพึ่ง
เออ
พึ่งใคร
พุ่มพวง
เออพุ่มพวง
เฮ้ยใครมีโอกาสแก้แค้นก็เอาเว้ย ด่าเขาทั้งคณะ
เอา
ไอ้เบิ้มมึงกล้าเหรอ
เอาฮะเดี๋ยวไม่เคลียร์งานให้เล่นน่ะ
บรรดาลูกผัวเขาใครจะแก้แค้นก็เอาเว้ย
ห้ามตีนมนะไอ้ชิบหาย
อันแสนกว้างไกล มวลพิษภัยดูมาก
เออเอาบ้าจี้ด้วยทั้งผัวทั้งเมียเอา
แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวิต
อุ้ย
ยังมีดิ้นรน
นั่น เอา
พึ่งพา
เออ
ตัวหนึ่งนี้
เออ
ดิ้นหนี
โอเอลเอล เงี้ยวเงี้ยว
ต้องทุกข์ต้องทน
เอา อะไรอีกนะ
มึงจะร้องหาหอกอะไร
ก็มันจักรจีอ่ะ
จะกระจีมก็เฉยไปที่ เอาพวกตังค์นี่
เพื่อตังค์
เออ เนี่ย ที่อย่างนี้แหละร้องทีเมื่อวานนะไม่ร้องอีจุดหมดนะมึง
ไอ้เมื่อวานไม่ร้องอ่ะไม่ใช่ฉัน
เอาเฮ้ย
อีบัว
ใครอ่ะ
อีบัวนี่แหวว
อีแหวว
เมื่อวานนี่ใคร
ไม่รู้
มาได้เรื่องถอย
ฮะ
ดู
สิ่งหนึ่งหงจุย สิ่งหนึ่งจงจุย 对后龙心生สิ่งหนึ่งจงจุย 东明星生的红追แหมมา แม่มามาดสวย
ดูเนี่ย
เออร้องเพลงอะไร
ฮะ
จะร้องเพลงอะไร
ยืนร้องไห้คอยใคร
แล้วคอยใครเรา
เพลง
ก็เพลงอะสิเพลงอะไร
ยืนร้องไห้คอยใคร
แล้วมึงคอยใครแล้ว
เพลง
ก็เพลงไงเพลงอะไร
ยืนร้องไห้คอยใคร
แล้วคอยใครแล้ว
คอยพ่อมั้ง
เชิญรับฟังครับเพลง ยืนร้องไห้ควายพ่อมึง
โอ้โอ้
ลูกสาวใครมายืนร้องไห้อยู่บกส ดูหน้างอน้องมารอใคร กัน เหตุไฉน ทำไมคล้ายคนข้างบ้านลูกสาวใคร กัน ยืนอยู่ที่ชาน ชลาลูกสาวใครมายืนร้องไห้สะพายกระเป๋า ดูผม
ทน
ยาวสวยไม่เบาแจ่มตา ใส่เสื้อเหลืองคอพับทั้งรับไปนา แป้งไม่ทาควันตาทำท่ายืนงง เธอมายืนคลอย
แววแวว
ตั้ง
แวว
แล้วจวนจะบ่าย4 โมง
โอ้โหฝีมือเว้ย
จะนั่งคันไหน
ทำอะไรไม่ได้
รถเมล์ของสายขนส่ง จะไปบ้านกงหรือจะไปลงสุโขทัย ลูกสาวใครมายืนร้องไห้ไม่ยอมพูดจา พี่เมตตา อย่าละแวงพี่เองไม่แกล้งก้าว
มันเอาสองอันสองอัน
แหม
กายเพียงแต่
นาน
ไปคนเดียว
โอ้
มายืนคอยใคร
นาน
สี่
ตั้งแต่สายแล้วจวนจะบ่าย คันใน
อ่า
จะ
รถเมล์ของสายขนส่ง
นาน
นิทาน
เฮ้ย เอา ไปเหยียบทำไมแล้ว
อ้าว รู้ว่าคนบ้าจี้พี่แย่
ทำอะไร ขายขี้หน้าเขาไหมเนี่ย ฮะ ฮะ อายเขาไหม เขาไปล้าง
โอ้โหถ้าเป็นเมียกูนะ
ซึ่งว่า
ตอนหน้าแล้วไม่พูด ถ้าแน่จริงมึงทำไมโดนเอามีดไล่ขับฟันรอบบ้าน
แรงเข้า
ไอ้ชิ
พัดไหลความเยือกเย็นหนาว
บหายเอา ดี
พี่น้องเรานอนรับอุ่นสบาย
ดีใส่ ใส่ ดี
ลมเอ่ย
หน้าร้อน
มันทำไมมันกินน้ำจุจังอะ
ช่วยเป็นสื่อให
กินน้ำจุ
้ นำรักจากดวงใจ ข้านี้ไป
<laughs> สนุกเลยพี่เอา นี่ไม่ได้ผลดูดิโอ้โห
แทนไกลรู้ว่า
โอ้โห โอ้ยโอ้ย
ไม่นานที่จากมา
โอ้ย เอา
ไปสุดนะโอ้ย จุมควายตาม
โอ้โห
พ่อ
จะส่งโรงงานอยู่แล้วไอ้ชิบหายมีขูดขนด้วย
คงยัง ไม่มอดดับดอกฉันเอ้ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สูงไฟให้แรงเข้า พัดไหลความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย
เฮ้ยไม่ใช่เพลงเต้น ไม่ใช่เพลงเต้นมึงเต้นทำไม
เดือนเพ็ญ
ไอ้นี่ไม่ได้ผล
สวยเย็น เห็นอาราม
ไม่ จริงๆ
หน้าผาแจ่มนวลดูงามเป็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนเคยเนา กองไฟ
นั่น
สุมไฟ
เรียบร้อย
ตามข้อ
มันจะทนให้มันรู้ไปสิวะ
คงยัง ไม่มอดดับดอกจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า
ตามองนู่นเลย
สูง
ให้แถวเชียงใหม่เขาเห็นก็จะได้รู้
ไฟให้ แรงเข้า
แม่ดูอยู่เปล่า
พัดไหลความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย
อยู่นิ่งๆนิ่งๆแม่กำลังดูอยู่
เดือนเพ็ญ สวยเย็น
และแล้ว
ตายแล้วกูเป็นเจ้าภาพให้คืนหนึ่ง เดือนเอ้ยเดือนตายแล้ว
เดือนเพ็ญ แหมร้องเดือนเพ็ญ
อีเล็ก
อยู่ไม่ได้ยังไงก็เสร็จ
เรไร
อ๋อมีเลไลอีกคนนี่หว่าเนี่ย
ร้องดัง
อ้าวเสร็จ
อ้าว
วัง
เรียบมา
ไม่ใช่เดือนคนเดียวมีอะไรอีกนะวะ
มีเดือนเพ็ญกับเลไลนี่สองคนเลยแม่ไอ้นี่นี่แฟนชุม แฟนชุมเนี่ยไอ้นี่ มา หาที่ เกี่ยว มีที่ล็อกไหม
รับอุ่นสบาย
สบายแล้วเดี๋ยวสบาย
ลมเอ่ย
ไม่มีลมเลยวันนี้
ช่วยเป็นสื่อให้
นั่นแหละเตรียมตัวเตรียมตัว
นำร่างจากดวงใจ
เตรียมตัวเตรียมตัว นั่นนั่น
ข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา
เอาจะไปสั่นตามเขาซิ
ให้
ก็อยู่นิ่งๆกันสิเดี๋ยว
แดนไกล รู
ให้เขาสั่นเฉยๆแล้วนิ่งๆ
้ว่า ไม่นาน
เน่ไปตามมันทำไมเรา
มาไปส่งนา
เน่
มึงจะตกกูตกใจนะ
โอ้แม่เอ๋
ไม่ต้องตกใจสิอยู่เฉยๆให้โอ้โหตาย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 ทั้งคู่ตายทั้งคู่ไอ้คนจุดก็บ้าเอาไอ้ตาย
ย
ประทัดดินหัวล้านนี่มันไม่เร็วได้ไงล่ะ
ตาย
แล้วเฮ้ย โอ้เลไลก็มองเรียบร้อยแม่จริงๆยากที่จะเอารางวัลอย่างเงี้ยยาก
ไม่มีใครสามารถเอาได้เลยพี่
ไม่ มีใครมีความสามารถไอ้อย่างพวกเรามีใครอยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้าง
โอ้โหหน้าร้อน
ผมชอบเลย
ช่วงนี้หน้า